งาน วันนี้เรา มารับเทพื้นครับรับเทพื้น เทพื้นเดี๋ยวเรามาปรับที่กัน วางแบบปรับที่ ดำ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  นะครับทีมงานคุณภาพ คุณภาพทีมงานคุณภาพคุณภาพไม่ต้อง <laughs> โอ้ นี่ครับทุกวันนี้เรามีรถดำ ทุกวันนี้ผมสบายแล้วผมมีรถดำ2 คัน คันนู้นกำลังเข้าไปแล้วคันข้างนอกรถดำคันหนึ่ง แมคโครก็3 คันนี่แมคโคร นี่ ผมมีแมคโคร <laughs> ผมสบายแล้วผมมีรถดำ2 คัน นี่รถดำออกมาค่ะคันหนึ่ง ผมมีรถดำคันเล็กกับคันใหญ่ แล้วก็แมคโคร2 คัน สนใจติดต่อขุด บ่อ วางถังแซกถังส้วม <laughs> ติดต่อ นี่ครับทีมงานครับรับเหมาทุกอย่างขอให้บอก ทีมงาน นี่ทีมงานละเปิดละเปินการช่าง ทางโน้นกำลังตั้งสติอยู่ครับทางโน้น <laughs> ทางโน้นกำลังตั้งสติอยู่ดูแต่หน้าตาดู เขาหมดแล้ว <laughs> โอ้จะปุบเชิงโดน <laughs> โอ้โห นี่โฟร์แมนสถาปัตย์มือ เสาะหลังใจจะนวดหลังสกอหมด นี่ครับดูการทำงาน เยอะ มาตรฐาน ISO
โอ้ยไอ
แล้วนี่แหละ กินขนมมา
ชุดนี้เหรอ ฮะ
โอ้ย
ในก้นเฉลย
ร้อยครับเรียบร้อยครับมาเอาไว้ตามระดับ เราเป็นช่างแบบมี
คุณภาพ
ระดับ มีระดับเรามีระดับเนี่ยเราถ่ายดู นี่เทปูนครับ
นะมันสับสนเลย
ไปก็ ประคานดิโอ้จอมคานนู้น ร้อยเอา ร้อย เดี๋ยวคัดไม่แน่ว่าคานไปรถตรงนี้ จะบิดบิ๊กเซ่ เอา มัน ผมต้องพยายกระซอซะเลย
ไปไหน
นี่ครับโอ้ยฝนก็จะมาแล้วฝนมาแล้ว คืนนี้เราจะได้นอนสบายแล้วเอาเหลียดตัวเต้นไตมิดตัวเต้นไตเห็นเตียงตัวเพลือดหมูเนาะ
เนี่ย
แงะจะกาพอ
เอามุมซบซบ
เข้าข้างเข้าข้าง ข้าง โอเค วางเหล็กไป
มาจริง
เอาไม้ไปวางไว้ตรงโน้นเอาไม้ไปวางไว้ตรงโน้น ไม้ไป
เก็บอันนี้หน่อย ก็จะมุงกัน
จบได้ปะ
สลับได้
สามัคคีคือ พัง สามัคคีเรา คนเราสามัคคีตอนเย็นมัน แก้วใบเดียวกินกันได้10 คน สามัคคี ใจเอาอิฐมาทับก็ได้มั้ง
เออ
ใช่นู่นอิฐแผ่นกระเบื้องแผ่นอะไรมาทับเนอะ ไปเลยเอาไป ไปไปมามา มาไปไปเอาไปกลางไป
เออไอ้เพื่อนตอนนั้นก็กี่มูนะ
บริษัทช่วยดูแลขยะเก็บขยะเรียบร้อยติดแน่นอนวะ เก็บขยะทำความสะอาดให้เขา
มาไปไปไปมา
ไม่มาไม่ไปแล้วอาบน้ำนอนแล้ว
ทับไว้ ทับตรงกลางเลยจ๋าอย่าไปทับข้าง ถอด ข้างออกออกลุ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 ก พอโอเค
รองเท้า
เอาตัด
ไอ้มวย
ตัดเลยตัดเลย
ไปไหน
ตัดเลยตัดเลย
ตากับยายเก็บผ้าไม่เสร็จเลย
ไปไหนเจ็บ
นี่กัดเตรนี่เตรนี่ นี่เตรเลยเอาเตรนี่นี่นะ เตรไอ
ตั้ง
อีก2 วันได้ที่ เรียบร้อยนำทีมโดยสมใจ นี่ครับกลางฝนแล้วครับนี่นี่นี่กลางฝนเลยลุยลุยลุย งานเร่งแต่เราไม่เร่ง นี่ครับ
เรียบร้อย
เบาเบาเบา โอ้โหเพลงคลังเลย โอ้ฝนฟ้าเป็นใจแล้วที่เจี๊ยโลกเลย ดูแล้วพรุ่งนี้น่าจะเป็นไข้ แม่มกลับ กลับไปรุ่ยเลยวะ กลับ บ้านผมเขาเรียกว่าพริก พริก กลับกับแปรเหมือนกัน
กัดว่ะ ก็ได้ครับ
ชบ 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 ลึกแจ้งหน่อยพอในสันวะ อ๋อ กัดไป ชบ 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 มาเตี้ย กัดสั้น ยี่ ยี่
ผมไม่กลัว รับทุกงานครับ รับทุกงาน
เปิดติดมวยติด ถอยตะบาน ตีถอยตะบาน แจ้งสั้น แจ้งสั้น เอ็มบากัดเต้ ตีถอยวะ ลึกวะ ลึก ลึก เอา ถอยมา เออ เอา โอเค พอ วาง วางป้าย วางป้ายเรียบร้อย มะรืนครับ ได้เท พรุ่งนี้ให้คนงานพัก กินเหล้า 1 วัน <laughs> พักผ่อนก่อน แล้วค่อยมาเอาแรงสู้ต่อ <laughs> มันก็เฮิมหนักคลังแล้ว อู้ คนงาน ที่มันเบิกโรงงานสุราโนบิดบิดโซเองเนาะ บ้านบะโตติ่งชงาย